ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ เลขเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็ขอบคุณทุกแนวทางทุกข้อมูลที่แบ่งปันมา ท่านผู้ชมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ด้วยครับท่านคลิปนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ หนึ่งมิถุนายนเราไปชมกันเลย เจ้านี้ครับ หมาน้อยคอยรัก หมาน้อยคอยรักฝากมาห้าแปดเก้า สองแปดเก้า ห้าแปดเก้า สองแปดเก้า ฝากมาสองชุด ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันมา ต่อมาใบนี้เลย บนมี แนวทางศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า หก หก เก้า ห้า หก เก้า หก หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หก ก็ขอบคุณมากเลย ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า แล้วครับนะ ต่อมาครับใบนี้ครับ ละอ่อนเหนือฝากมาเด่นล่าง สองห้า สองสี่ สองหนึ่ง สามห้า สามหนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง เก้าห้า เก้าหนึ่ง ก็เป็นแนวทางล่าง ละอ่อนเหนือ ต่อมาใบนี้เลย ตี๋น้อย ตี๋น้อยฝากมา ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง ฝากมาสามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางต่อมาครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วจับคู่เด่นล่าง อดีตเก่าที่แล้วก็ผ่านเก้าเก้า ผ่านชุดเก้าเก้า ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้ว ตัวอะไรไปชม ฝากมาแปดเจ็ดแปดเก้า เก้า เจ็ดเก้าเก้า และก็สองเจ็ดสองเก้า แปดเจ็ดแปดเก้า เก้าเจ็ดเก้าเก้า สองเจ็ดสองเก้า ต่อมาครับ เจ้านี้เอ้ย โกดอารานโบน อดีตเก้าหกเก้าผ่านเก้า อดีตเก่าที่แล้วก็ฝากมา หกเก้าพันเก้า แนวทางใหม่นี้ครับ ตัวอะไรเอ่ย เราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาห้าแปด ห้าแปด ฝากมาสองตัวเป็นแนวทาง ก็เป็นแนวทางของคี หรือว่าแก้ ก็ขอบคุณมากเช่นกัน ต่อมาครับเจ้านี้ ตี๋น้อย เด่นล่างห้าตัว สี่ห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง สี่ห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง ฝากมา ห้าตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมา เด่นบนนะแต่กี้เด่นล่าง ใบนี้เด่นบนฝากมาศูนย์หนึ่ง แปดเก้า สอง ศูนย์หนึ่ง แปดเก้าสอง ฝากมาห้าตัว ต่อมาใบนี้ครับ ฤทธิ์ อีกหนึ่งแนวทางสิบหน่วย ฝากมาเจ็ดแปด เก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ สี่ตัว ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาใบนี้ครับ ตี๋น้อยอีกหนึ่งแนวทาง ตี๋น้อยอีกหนึ่งแนวทางก็ฝากมา ศูนย์หนึ่ง เป็นแนวทางบนล่าง ฝากมาศูนย์หนึ่ง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย สำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อมาครับใบนี้ครับ เจ้านี้ก็ฝากมาแปดศูนย์สาม แปดศูนย์หก หกศูนย์แปด หกศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์สาม ก็ฝากมาสี่ชุด เจ้านี้เอ้ยลา ฝากมาเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดเก้าสอง เก้าสองเก้าเจ็ดศูนย์เก้า ล่าง ศูนย์ห้า สองห้า ก็เป็นแนวทางของเอ้ยลาย ยาศรีปทุมมา อีกหนึ่งใบครับ ตี๋น้อยกระดานดำ ฝากมา เด่นคู่ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด ก็เป็นแนวทาง ตี๋น้อย ตี๋น้อย ต่อมาครับ ละอ่อนเหนือ แนวทางหนึ่งเก้าหก หนึ่งศูนย์หก เก้าหก ศูนย์หก เก้าสี่ ศูนย์สี่ หกสี่ แปดหก แปดสี่ หกหก ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ต่อมาเลย เจ้านี้ หมาน้อยคอยรัก คู่บุญล่าง ห้าเก้าแปดเก้า ห้าแปด แปดสอง เก้าสอง ห้าสอง ฝากมาหกคู่ เป็นแนวทางบนล่าง เจ้านี้ครับก็เป็นแนวทางของอัมพล แนวทางสิบหน่วยบน รวม รวม สิบหน่วยบนสองตัว ศูนย์สามหนึ่งสาม ศูนย์หกหนึ่งหก ศูนย์สามหนึ่งสาม ศูนย์หกหนึ่งหก ฝากมาสี่คู่ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม